จหนึ่ง
กับใครพูดเลยพูดได้เลยพูดเลยอนุตอบให้พูดได้เลย
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ประวินอาจารย์ประวินเขาตั้งคำถามกับหนู
ค่ะ
เอาหนูไปแขวนนั่นแหละไอ้เรื่องที่มันมีรายได้จากเพจใช่ไหมคะมีรายได้จากเพจแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยหนูแบบสร้างความเกลียดชังบูลลี่เกี่ยวกับเรื่องของสงครามอะไรอย่างนี้เพื่อยอด engage จริงๆไม่ใช่นะหนูย้ำเลยว่าหนูโฟกัสประเด็นเรื่องที่หนูด่าอีวุ้นเส้นกับอีมาลี
ค่ะ อ่า
สองประเด็นนี้หนูขอบคุณมันที่หนูด่ามันแล้วมันทำให้หนูว่ามี engage เพจมีรายได้จากเพจซึ่งปกติหนูมีรายได้อยู่แล้วแล้วเพจหนูว่าทำคอนเทนต์หลากหลายมากไม่ใช่แค่เรื่องนี้ที่หนูบอกว่าเป็นเรื่องตลกปกฮาก็คือเพจหนูว่าทำแบบนี้จริงๆแต่หนูไม่ได้บอกว่าหนูเอาเรื่องสงครามมาทำเป็นเรื่องตลกปกฮาแล้วก็ในหลายๆส่วนนะหนูไม่ใช่ว่า
ค่ะ
hate speech แบบมั่วซั่วนะคะถ้าใครตามหนูในช่วงที่มันมีการประทงปะทะเนี่ยหนูทั้งช่วยรายงานข่าว ในส่วนที่หนูรู้สึกว่าประชาชนควรรับรู้และมันเป็นประโยชน์ support ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ไปชายแดนหนูไม่ได้มีส่วนในการที่โพสต์แล้วเป็นการที่ไปสงครามเกิดเพราะหนู
ค่ะ
คนสูญเสียเพราะโพสต์ของหนูไม่ใช่นะคะอันนี้ก็ต้องแยกก่อนแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันมีมุมที่หนูอยากชี้แจงก็แล้วกันหนูก็รู้สึกว่าชี้แจงเพราะว่าอย่างของเขาเองช่องทางเขามันก็คนก็ตามเขาเยอะเหมือนกันนะหนูก็ต้องชี้แจงในมุมหนูว่า
ค่ะ
หนูมองยังไงหนูคิดยังไงหนูถึงกล้าโพสต์อันนี้ลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หนูก็พยายาม scope focus แค่เรื่องของอีวุ้นเส้นกับอีมาลีแล้วนะแต่เขาก็ยังลากไปนะเขาเป็นนักวิชาการเนาะเขาก็สามารถที่จะเขียนอะไรได้ในมุมมองของเขาก็ไม่เป็นไรค่ะก็เขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถึงหนูได้หนูก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ได้
มันมีประเด็นที่คุณแพรรี่บอกว่าอยู่ทางนู้นสบายแต่คนที่อยู่ที่เนี่ยมีคดีติดตัวเต็มเลย
คุณลองไป ดูพฤติการของเขาก่อนหน้านี้ก็แล้วกันหนูไม่ได้มุ่งไปที่เขาแล้วกันแต่ไปดูก่อนไอ้ที่ชอบยุยุอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วบางที fake news ต้องยอมรับว่ามันมีจริงนะครับบางที fake news เขาอาจจะไม่ใช่คนปล่อย fake news แต่บางทีเขามีกลุ่มอะไรขึ้นมาแบบนี้แล้วมันมีคนเข้าไปคอมเมนต์อะไรในขณะที่มันเป็น hate speech ซึ่งมันก็มีเหมือนกันน่ะโดยกลุ่มที่เขาสร้างขึ้นน่ะหนูก็แค่ตั้งคำถามเนาะเพราะว่าในฐานะที่เขาก็ตั้งคำถามหนูเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วหนูก็เห็นไอ้สิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้เขาก็เป็น ไม่ได้จะคิดว่ามีส่วนหรืออะไรบางอย่างเหมือนกันนั่นแหละมันก็พอๆกันนั่นแหละ แล้วเขาเวลาเขาด่าใครเขาก็ด่าฉ่ำเหมือนกันนะ
อ่า
ถ้าใครเห็นต่างจากเขาเนี่ยฉ่ำเลยละเหมือนกันด่าฉ่ำมาก
เขาก็ไม่ได้
พอๆกันนั่นแหละกระเทยอะ
อืม
กระเทยก็คือกระเทย
อยากฝากบอกอะไรเขาไหมคะถ้าเขาดูข่าว
ไม่อยากบอกค่ะก็ตามที่ให้สัมภาษณ์เลยก็แล้วกันเพราะว่าหนูว่าไม่ได้มีอะไรกับเขาแต่หนูว่าโพสต์หนูมักจะมีปัญหากับเขาในการที่เขาจะเอาหนูไปแขวนแบบนี้แล้วหนูก็ถามอยากถามเขาเหมือนกันว่าอ๋อที่มึงเอาโพสต์กูไปแขวนเนี่ยมึงก็ได้ engage จากกูเหมือนกันใช่ไหม
อื
เพราะว่าคนอื่นก็ด่าวุ้นเส้นเยอะแยะมากมายเหมือนกันคนก็ด่าแต่มึงเลือกจะแขวนแต่กูแขวนกูตั้งแต่เป็นพระ
ม ค่ะ
ก็กูเป็นพระเล่นโซเชียลก็แขวนกูหาว่าไม่ทำกิจของสงฆ์ในมุมหนึ่งตัวเองก็จะเป็น
ค่ะ
liberal
อ่า
แต่ในมุมหนึ่งตัวเองก็เอาหลักคิดแบบ conservative
ค่ะ
มาแบบหยุมยิ้มไม่ต้องเป็นพระต้องมีพฤติกรรมอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เอาไม่เป็นไรตอนนั้นจบกันไปแล้วก็คิดว่าเงียบอ่ะมาแล้วเรื่องปีชง
ค่ะ
ก็เอาอีกแล้วเรื่องปีชงก็มาอีกแล้วหนูก็อธิบายไปว่าโอเคเคารพความเชื่อเรื่องปีชงอ่ะเคารพแต่มันมีอะไรหลายอย่างที่คนไทยไม่รู้เช่นเรื่องชงร่วมชงอะไรที่คนโดนหลอกให้ไปเสียเงินน่ะ
อืม
หนูก็ต้องอธิบายไปอ่ะแล้วล่าสุดก็อ่ะมาอันเนี้ยมาเนี้ยอันล่าสุดเนี้ย
เขาบอกว่าโซเชียลบอกว่ามวยถูกคู่ค่ะ
หนูไม่ได้อยากเป็นมวยกับเขาหนูไม่ได้เป็นคนเริ่มจะ
ค่ะ
เป็นมวยอะไรก็ถ้าเขาพาดพิงหนูใช้สิทธิ์อย่างนี้ก็แล้วกันว่าหนูไม่ได้เป็นคนเริ่มอ่ะเขาพาดพิงถึงหนูหนูก็ต้องชี้แจงไปในส่วนที่หนูรู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเองส่วนคนในสังคมจะมองยังไงปล่อยให้คนในสังคมแสดงความคิดความเห็นไปเถอะค่ะคนชอบคนชมมี
ค่ะ
คนรักคนเกลียดมี